สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ราคาถูกๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมด1งาน10ตารางวานะคะ มีบ้าน1หลังนะคะ เป็นบ้านไม้ยกพื้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ บ้านชั้นเดียว พื้นที่อยู่ในเขตชุมชนนะคะ ติดถนนคอนกรีตหมู่บ้านค่ะ ไปมาสะดวกนะคะ ประวัติบ้านไม่มีคนตายนะคะ ทุกคน ถึงบ้านจะค่อนข้างเก่าแต่ว่าไม่มีคนตายนะคะ ปลอดภัยไม่ต้องบอกว่ากลัวผีนะคะ ราคาขายเงินสดอยู่ที่ 390,000 บาทนะคะ หรือใครสนใจอยากจะผ่อนก็ได้นะคะ ถ้าราคาเงินผ่อนอยู่ที่ 400,000 บาทนะคะ แบ่งจ่ายได้เพียง2ครั้งนะคะ พิกัดบ้านดอนเงินค่ะ ตำบลแชเล อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ สนใจอยากเข้าไปรับชมพื้นที่บ้านจริงนะคะ สถานที่จริง ก็สามารถติดต่อไปยังเบอร์โทรของผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ JK โน ได้ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกับ JK โน ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ